ค่ะสำหรับหัวข้อนะคะที่เราสามารถ merge รวมกันได้นะคะ เมื่อเราทำหลายๆระบบเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือมีอยู่ทั้งหมด สิบแปด หัวข้อนะคะ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ คือเรื่องของ SWOT ค่ะ SWOT หรือว่าจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะทำครั้งเดียวแล้วตอบโจทย์ทุกระบบที่เราทำเลยก็ได้นะคะ เช่น ถ้าเราพูดถึงจุดแข็งเราจะพูดถึงจุดแข็งด้านคุณภาพ จุดแข็งด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย จุดแข็งด้านสิ่งแวดล้อม จุดแข็งด้านการจัดการพลังงานแบบนี้นะคะ เรื่องที่สองค่ะ คือตารางความต้องการและความคาดหวังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะ เช่นเดียวกันเรื่องนี้เราสามารถทำได้ทั้ง สอง สาม สี่ มิติตามระบบที่เราทำนะคะ เช่นเราไปหาความต้องการและความคาดหวังมาจากหนึ่ง stakeholder หรือหนึ่งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น เราไปถามพนักงาน แทนที่เราจะถามพนักงานในมุมเดียวก็คือมุมในเรื่องของคุณภาพเราสามารถถามพนักงานว่าคุณต้องการอะไรในมุมคุณภาพ คุณต้องการอะไรในมุมสิ่งแวดล้อม คุณต้องการอะไรในมุมอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย คุณต้องการอะไรในมุมของการจัดการพลังงานแบบนี้นะคะ เราจะทำให้เราได้ทุกมิติในการดำเนินการแค่ครั้งเดียว เรื่องที่สองค่ะ เป็นเรื่องของการเขียนสโคปค่ะ การเขียนสโคปเพื่อบอกเล่าว่าองค์กรของเราชื่อบริษัทว่าอะไร ตั้งอยู่ที่ไหน ขอการรับรอง ระบบอะไรมีกระบวนการอะไรบ้าง สโคปตัวนี้ทำตัวเดียวค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทุกข้อกำหนดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีความแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลย มีเพียงแต่ว่าถ้าเป็นส่วนของ ISO เก้าพันหนึ่ง เราสามารถอนุญาตให้คุณเขียนบางข้อที่คุณไม่ได้มีการดำเนินงานในส่วนขององค์กรของของเราอย่างเงี้ยค่ะ เช่น องค์กรของเราเป็นโรงเรียนไม่มีในเรื่องของเครื่องมือวัดแบบเนี้ยก็สามารถเขียนยกเว้นได้ หรือว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ ไม่มีในเรื่องของฟังก์ชันการดีไซน์ เราก็สามารถเขียนยกเว้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เรื่องของการแสดงบทบาทความเป็นผู้นำนะคะ ตามข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ เหมือนกันหมดเลยทุกระบบ คอนเซปต์เดียวกันเลยทุกระบบนะคะ ก็คือเราเนี่ย top management หรือผู้บริหารระดับสูงของเราเนี่ย ต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะช่วยผลักดันให้เกิดระบบตัวนี้นะคะ ถ้าไปอยู่ระบบตัวไหนก็มุ่งมั่นให้เกิดระบบตัวนั้น เช่น ถ้าไปอยู่ที่ในเรื่องของคุณภาพก็มุ่งมั่นทำให้ระบบคุณภาพเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ ถ้าไปอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ก็มุ่งมั่นให้การดำเนินการด้าน ISO หมื่นสี่พัน เนี่ยดำเนินการเป็นไปได้ เป็นการแสดงความมุ่งมั่นต่อต่อการดำเนินการตามระบบนะคะ ซึ่ง มุ่งมั่นครั้งเดียวแต่ว่าทุกระบบนะคะคอนเซปต์เดียวกัน สนับสนุนทรัพยากรให้การตัดสินใจ ให้ความร่วมมือนะคะให้ทัศนคติที่ดี ตัวนี้นะคะทำครั้งเดียวแล้วก็จบทุกข้อกำหนดเลยนะคะ อันที่ ห้า ค่ะ เรื่องของนโยบายค่ะ นโยบายตัวเนี้ยจริงอยู่มันไม่ใช่ว่าเขียนมานโยบายเดียวแล้วสามารถจะตอบได้ได้ทุกระบบนะ แต่ว่านโยบายตัวนี้หมายความว่าวิธีการในการกำหนดนโยบาย รูปแบบในการประกาศนโยบาย รูปแบบในการสื่อสารนโยบายเนี่ยเราสามารถใช้ pattern เดียวกันได้หมด เพียงแต่ว่านโยบายของเราเนี่ยมีในมุมที่แตกต่างกันไป เช่น ถ้านโยบายคุณภาพก็โฟกัสเรื่องของคุณภาพ ถ้านโยบายสิ่งแวดล้อมก็โฟกัสเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ pattern รูปแบบเนื้อหานะคะ word ประมาณว่าการอ้างอิงหรือว่า wording ในเรื่องของนโยบาย pattern เดียวกันได้เลย เพียงแต่ว่าพลิกมุมมองให้สอดคล้องกับตัวของข้อกำหนดตามที่เราต้องการขอการรับรองนะคะ เรื่องที่ หก ค่ะบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ ตัวนี้นะคะในเรื่องของการกำหนดตัว job description แล้วก็ เจ ดี นะคะ เราสามารถใช้ pattern เดียว เอกสารตัวเดียว แต่ตอบทุกโจทย์ของข้อกำหนดที่เราได้ดำเนินการได้หมดเลยนะคะ organization chart ก็ตัวเดิม เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องถามนิดนึงว่า ถ้ามันเป็น iso เก้าพัน มันมีฟังก์ชันหรือหน้าที่อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหม ถ้าเป็น iso หมื่นสี่พัน เนี่ยอาจจะมีผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของขยะน้ำเสียอาอาจจะต้องไปเพิ่มในใน organization chart นะคะ ในเรื่องของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย มันมีในเรื่องของคนที่จะต้องดูแลในเรื่องของอาจจะเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยเป็นเรื่องของจปอาจจะต้องเพิ่มใน organization chart เสร็จแล้วนะคะเกลา organization chart ให้ครบให้ถูกต้องให้สอดคล้องตามข้อกำหนดทั้งหมดตามระบบที่เรามีที่องค์กรเรามีนะคะ เสร็จแล้วจะเอาจาก organization chart เนี่ยไปตั้งเป็น job description job description เนี่ยขอว่าอยากให้ทุก job description มีการระบุว่าหน้าที่ของเราเนี่ยเกี่ยวข้องด้านเอ่อด้านคุณภาพอย่างไร ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไร ด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยอย่างไร ด้านพลังงานอย่างไร อันนี้ที่พูดในเคสที่เราเนี่ยทำสี่ระบบเนาะ อันนี้อันนี้คิดมาแค่แค่สี่ระบบก่อนที่มันมีโครงสร้างตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำแค่ สอง ระบบแล้วก็ตัดไอ้ไอ้ระบบที่ไม่เกี่ยวออกไปนะคะ แต่ว่าเราทำกี่ระบบแล้วก็พยายามให้เอ่อ job description ของเราเนี่ยมีการอ้างอิงหรือมีการกล่าวถึงนะคะในส่วนที่เอ่อระบบที่เราต้องการขอการรับรองเนี่ยเอ่อโฟกัสไปนะคะหรือว่า main หลักใจความสำคัญหลักของระบบนั้นนะพูดถึงอะไรหน้าที่และความรับผิดชอบของเราก็ต้องมีสอดคล้องกับตัวนั้นด้วยนะคะ ต่อมาไปที่เรื่องการประเมินความเสี่ยงค่ะ ข้อหัวข้อที่เจ็ดที่ดิฟจะเสนอให้ทุกคนนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถ merge รวมกันได้นะคะ หัวข้อที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยง ประเมินความเสี่ยงเนี่ยจริงอยู่ถ้าอยู่ใน เก้าพัน เนี่ยประเมินประเมินเยอะแยะมากมายก่ายกองในหมวดของความเสี่ยงนี้ แต่พอเราไปเรื่องของ หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่ง นะคะด้านสิ่งแวดล้อมอาชีวอนามัยแล้วก็ในเรื่องของพลังงานเนี่ยในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเนี่ยมันมันไม่มีหรือเปล่าดูแบบดูมันเบาๆดูมันเหมือนมันหายไป คำตอบคือคำตอบคือมันไม่ได้หายไปนะคะเพียงแต่ว่าการประเมินความเสี่ยงในระบบอื่นๆที่ไม่ใช่ระบบเอ่อ ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ยมันเป็นการประเมินความเสี่ยงในหมวดขององค์กรใหญ่ๆนะคะหมายความว่าเราจะต้องประเมินภาพรวมขององค์กรของเราที่มันมีผลกระทบหรือว่ามันมีความเสี่ยงหรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับกับด้านนั้นกับมิตินั้น เช่นมีความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นในมิติของในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมมันมีความเสี่ยงอะไรไหมในมิติของด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยมันมีอะไรไหมด้านสิ่งแวดล้อมเช่นพนักงานยังขาดจิตสำนึกในเรื่องของการแยกขยะแบบเนี้ยหรือว่าในเรื่องของการพื้นที่ในการเข้าไปเก็บขยะมันยังมีอยู่อย่างจำกัดอะไรประมาณนี้ที่มันเป็นภาพรวมขององค์กรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงต่อปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในระบบอื่นๆที่เราทำการประเมินความเสี่ยงเนี่ยนะมันสามารถทำใน concept เดียวและประเมินทุกระบบได้นะคะอันนี้ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ทำแบบนี้หรือว่าได้ทำแยกกันอย่างไรนะคะตัวนี้ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจมุมนี้นะคะว่าการประเมินความเสี่ยงแบบเดียวแล้วมันตุ้มไปได้ทุกระบบเลยเนี่ยวิธีการทำทำอย่างไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวดิบจะมาสอนนะคะแต่ตอนนี้คือดิบไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้รู้แล้วหรือยังเนาะเออก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อ่ะประเมินความเสี่ยงทำครั้งเดียวมองทุกมิติให้ครบได้เลยนะคะหรือจะประเมินแยกภายในภายใต้ concept เดิมก็ได้นะคะต่อมาค่ะ item ที่แปดค่ะเรื่องของ เค พี ไอ ค่ะ เค พี ไอ เนี่ยนะคะมันโผล่ในทุกข้อกำหนดเลยว่าจะต้องมีการกำหนดหรือว่าแต่งตั้ง เค พี ไอ แต่ถ้าเป็น เค พี ไอ ในฝั่งของคุณภาพเนี่ยมันจะมีจำนวนเยอะไม่ต้องตกใจเพราะว่า เค พี ไอ มันบอกว่ามันต้องมีการชี้วัดในทุกกระบวนการการทำงานของคุณว่าว่ากระบวนการการทำงานของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นความต้องการหรือเป็นเป้าหมายหรือเป็นทิศทางที่บอกว่าเรามาถูกทิศถูกทางแล้วนะคะแต่ถ้าเป็น เค พี ไอ ในฝั่งอื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมอาชีวอนามัยพลังงานเนี่ย เค พี ไอ มันจะเป็นภาพกลมๆในแผนกว่าในแผนกเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยฉันต้องการประมาณนี้นะฉันต้องการให้สอดคล้องกับกฎหมายนะฉันต้องการในเรื่องของการทิ้งขยะนะฉันต้องการในเรื่องของ ข้อร้องเรียนเป็นศูนย์นะอ่ะเป็นภาพกลมๆที่ทุกหน่วยงานจะต้องรับและก็ไปดำเนินการต่อนะคะ ให้เกิดตรงนี้ ต่อมาค่ะ item ที่ เก้า ค่ะ อยู่ที่ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ เรื่องของทรัพยากรดิฟมองว่าเวลาที่เรามีระบบเนี่ย เราต้องมีการจัดสรรทรัพยากรให้เพียงพอ ไม่ว่าจะระบบอะไรก็ตาม ซึ่งข้อถ้าเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง มันอยู่ที่ข้อ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ถ้าเป็น ISO หมื่นสี่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เอ่อ ห้าหมื่นหนึ่ง อยู่ที่ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวทรัพยากรตัวนี้มันคือการแบบว่า ลงทุนใส่เงิน ใส่เครื่องจักร ใส่อุปกรณ์ ใส่สถานที่ ใส่พนักงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ระบบต่างๆที่เราต้องการขอการรับรองเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ หรือว่าสามารถขอการรับรองได้ ซึ่งตรงนี้มันเป็น concept เบเบเลย ไม่ว่าเราจะทำระบบอะไร เราก็ต้องมีการใส่ทรัพยากรลงไป เพื่อที่จะทำให้ระบบตัวนั้นเนี่ยสามารถขับสามารถขับเคลื่อนไปได้นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็เป็น concept ปกติ หัวข้อที่ สิบ ค่ะ ที่สามารถ merge กันได้มองภาพเดียวแล้วตุ้มได้ทุกระบบ ก็คือเรื่องของการฝึกอบรมค่ะ การฝึกอบรมในที่นี้ก็คือ การที่จะทำให้พนักงาน หนึ่ง คนใน หนึ่ง ตำแหน่ง ในตำแหน่งที่แตกต่างกันไปเนี่ยมีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะทำงานให้ไม่เกิดปัญหาด้านคุณภาพ ไม่ไม่เกิดปัญหาด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดปัญหาด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย ไม่เกิดปัญหาด้านพลังงาน ไม่เกิดปัญหาด้านระบบที่เราต้องการใส่ลงไป ดังนั้น step ในการทำงานเหมือนกันเป๊ะเลย มีการกำหนด job description ซึ่งดิบคุยมาแล้วใน item ที่ หก นะคะ ว่าคุณจะต้องมีการกำหนด job description ให้มันสอดคล้องกับแต่ละระบบที่เราทำการขอการรับรอง ซึ่ง job description ตัวนี้มันก็จะมีในเรื่องของการบอกว่าตำแหน่งนี้จำเป็นต้องมีความรู้หรือมีความสามารถในด้านอะไรบ้าง พอ พอตัว job description ชูดมาแบบนั้นว่าอ่ะคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถแบบนั้นนะคะ เพื่อให้ระบบตัวเนี้ยไม่ติดปัญหา เราก็เอาการฝึกอบรมเนี่ยมาครอบเลย การฝึกอบรมประกอบไปด้วย in-house training เรียกมาแล้วอบรมพร้อมกันก็ได้ public ส่งไปอบรมภายนอกก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ โอ เจ ที หัวหน้างานมาสอนตัวนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าสอนในหลักสูตรอะไร เรื่องไหนเพื่อตอบโจทย์ระบบอะไรแค่นั้นเองนะคะ มองให้ต่างกันแค่นั้น หัวข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ คือเรื่องของความตระหนักค่ะ มันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งนะคะ ก็คือ เจ็ดจุดสาม เนี่ย บอกว่าให้พนักงานทุกคนเนี่ยต้องมีความตระหนัก ทีนี้ไอ้ความตระหนักเนี่ยจริงอยู่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันในแต่ละระบบ แต่วิธีการสร้างความตระหนักเนี่ยให้ใช้เป็น concept เดียวกันได้เลยนะคะทำให้พนักงานเนี่ยรู้ถึงนโยบาย รู้ถึงเป้าหมายของเขา ถ้าเป็นตัว เก้าพัน ก็นโยบายเป้าหมาย เอ่อ บทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ผลกระทบหากไม่ดำเนินการตาม ซึ่งจริงๆแล้วดิมองว่า concept ของข้อกำหนดอื่นๆ ก็ concept เนี่ยนโยบาย ถ้าเป็นฝั่งหมื่นสี่ก็คือเป็นเรื่องของ significant หรือว่าลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญของเขาเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ที่เหลือก็ concept คล้ายๆกัน ถ้าเป็นเรื่องของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยก็คือตัว hazard ที่มีความรุนแรงหรือว่าอันตรายที่รุนแรง เรื่องของอุบัติเหตุอุบัติการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในองค์กรของเขามีอะไรนะคะ ถ้าเป็นตัวของพลังงานคือพลังงานที่มีค่าสูงสุดหรือที่ใช้สูงสุดเนี่ยคืออะไร นอกนั้นก็คือ concept เดิม รู้นโยบาย รู้บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ รู้ผลกระทบหากไม่ดำเนินการตาม แล้วก็ใส่แทรกหัวข้อไปนิดๆหน่อยๆตามลักษณะของข้อกำหนดหรือว่าตามใจความสำคัญของข้อกำหนดว่ามันต้องการทำเพื่อตอบโจทย์อะไร ต่อมาค่ะ item ที่ สิบสอง เป็นเรื่องของตารางการสื่อสารค่ะ จะต้องมีการกำหนดตารางการสื่อสารนะคะ ก็ concept เดียวกันเลย จะเป็นตารางหรือเป็น procedure ก็ได้นะคะเเพื่อตอบโจทย์ในทิศทางไหน ถ้าเป็นคุณภาพก็สื่อสารเพื่องานด้านคุณภาพ ถ้าเป็นหมื่นสี่ก็สื่อสารเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ถ้าเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ก็ด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย ถ้า ห้าหมื่นหนึ่ง ก็คือเรื่องของพลังงานนะคะ ทีนี้ก็ไปกำหนดตารางสื่อสารเลยว่าเอา stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นตัวตั้ง สื่อสารสื่อสารกับใครมาก่อนเนอะเอ่อเรื่องของ stakeholder มาก่อน สื่อสารกับใคร สื่อสารอะไร สื่อสารเมื่อไหร่ สื่อสารอย่างไร และใครรับผิดชอบนะคะ ในการสื่อสารหัวข้อนั้น ก็ไปทำตารางการสื่อสารมา item ที่ สิบสาม ค่ะ คือเรื่องของหมวดของการควบคุมเอกสาร การควบคุมเอกสารนั้นใช้ pattern เดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเอกสารนิดนึง เช่น ถ้าเราจะคุยเรื่องบันทึก เราใช้คำว่าบันทึกคุณภาพ ก็เป็นบันทึกด้านสิ่งแวดล้อม บันทึกอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย แค่นี้เอง ที่เหลือ concept เดียวกันเลย การขอออกขอแก้ไขขอขึ้นทะเบียน การแจกจ่าย การยกเลิก การขอทำลาย การเปลี่ยน revision การกำหนดเงื่อนไขให้เซ็นรูปแบบเดียวกัน เพิ่มติ่งนิดหนึ่งในเรื่องของการเรียกชื่อเอกสารให้ถูกต้อง ต่อมาค่ะ item ที่ สิบสี่ ค่ะ พูดถึงการรายงานผล เค พี ไอ ค่ะ รูปแบบของการรายงานผล เค พี ไอ อยากให้กำหนดเป็น pattern เดียวกันนะคะ ความถี่ตามความเหมาะสม แต่ว่าตัวของแบบฟอร์มที่ใช้รายงานผล เค พี ไอ เป็นแบบฟอร์มเดียวกัน แบบฟอร์มที่ใช้รายงานผล เค พี ไอ เป็นแบบฟอร์มเดียวกัน ผู้รายงานผู้ทวนสอบผู้อนุมัติเป็นโครงสร้างบุคลากรเดียวกันนะคะ และการดำเนินการกรณีที่ เค พี ไอ นั้นไม่ achieve target หรือไม่ได้ตามเป้าหมาย ให้ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการไปวิเคราะห์ corrective action มา ว่าจะทำยังไงให้ เค พี ไอ ได้ตามเป้า อันนี้ใช้ pattern เดียวกัน ใช้ทรัพยากรเดียวกัน ใช้หน่วยงานเดียวกันในการรับ เค พี ไอ สรุป เค พี ไอ รวมกันยังได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ item ที่ สิบห้า ค่ะ เป็นเรื่องของ internal audit ค่ะ internal audit เราสามารถใช้ทีมเดียวกันนะคะ ในการตรวจประเมินทุกๆระบบได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกใช้ทีมเดียวกัน ทีมนั้นจะต้องมีความรู้เรื่องของถ้าสมมุติว่าเขาไปตรวจ เก้าพัน เขาก็ต้องเคยอบรมเรื่องของข้อกำหนด เก้าพัน มานะ ถ้าเป็น หมื่นสี่พัน เขาก็ต้องเคยอบรมเรื่องของ หมื่นสี่พัน มานะ ถ้า สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เขาก็ต้องเคยอบรม สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง มานะ คือเขาต้องรู้ข้อกำหนด แต่ไอ้วิธีการในการ audit เนี่ยมันเป็นวิธีการแบบมันเป็น pattern เดียวกันทั้งหมด เพียงแต่ว่าเวลาที่เราไป audit เรื่องอะไร แล้วก็ไปเอาข้อกำหนดตัวนั้นอะไปจับในแผนกนั้นนะคะ เป็นรูปแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่มากที่สุดที่เราสามารถ merge รวมในทุกระบบได้ ต่อมาค่ะ item ที่ สิบหก ค่ะ management review หรือการประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหารนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะทำครั้งเดียวแล้วตุ้มได้ทุกข้อกำหนดเลย เพียงแต่ว่าเราต้องกลับไปดู เก้าจุดสาม ของทุกข้อกำหนดนะ ว่าวาระในการประชุม management review ของข้อกำหนดนั้นๆ เขาให้เราเอาเรื่องอะไรเข้าไปคุยบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็คุยตามนั้น คุยตามนั้นเลยนะคะ บอกให้เราเอาเรื่องของผลการตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อมมาคุย แล้วก็มาคุยตามนั้น ดังนั้นถ้าเราจะทำ management review ร่วมกันในหลาย ๆ ระบบที่เราจับมานะคะ เราก็จะต้องมีการแบบว่าเอ่อเรียงวาระให้ครบ อาจจะต้องใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างที่จะมากหน่อยนะคะ ใช้บุคลากรมากหน่อย คุยกันยาวนิดนึง เพราะว่าหลายระบบเนี่ยมันก็จะมี pattern หลายเรื่องที่แตกต่างกันไป แต่ในทางเดียวกันมันก็มี pattern หลายเรื่องที่เหมือนกันด้วยนะคะ ดังนั้นมันก็จะอาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบเอ่อ double คูณไป เช่น ปกติใช้เวลา สอง ชั่วโมง พอ สี่ ระบบคือ แปด ชั่วโมงไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นปกติใช้ สอง ชั่วโมง พอ สี่ ระบบอาจจะเป็น สี่ ชั่วโมงแบบนี้อย่างเงี้ย ต่อมาค่ะ item ก่อนสุดท้ายค่ะ คือหมวดของการทำ corrective and preventive action การบำรุงรักษาและป้องกันนะคะ การแบบว่าออก คา ออก เอ็น ซี อาร์ ออกใบปัญหาต่างๆ ตัวเนี้ยเราทำอย่างไรนะคะ เรามีการดำเนินการอย่างไร ก็ pattern เดียวกันเลย เพียงแต่ว่ามันเป็น คา จากระบบอะไรแค่นั้นแหละ ส่วนการวิเคราะห์การตอบการ assign การทำ action plan รองรับ ใช้ pattern เดียวกันเป๊ะเป๊ะเลยจ้า ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ที่เป็นติ่งของทุกระบบที่ได้คุยไว้ก็คือเรื่องของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็อยากให้ทำในเรื่องของระบบ ISO เนี่ยให้มันดีขึ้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 นเรื่อยๆ ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ ในกรณีที่เราทำมาหลายปีแล้ว และปีต่อไปต้องดีกว่าปีนี้นะคะ ก็วางระบบตัวเนี้ยส่งเสริมใส่กิจกรรมเข้าไปให้เกิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จะเป็นการตั้งค่าต่างๆที่มันดีขึ้น challenge ขึ้น เช่นเรื่องของ เค พี ไอ นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ ใส่เข้าไป ใส่ คิว ซี ซี ใส่ เอ่อ ไคเซน ใส่ suggestion นะคะ ข้อเสนอแนะ ใส่เข้าไปเพื่อทำให้เกิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการไปบีบ เอ่อ ค่าความเสี่ยงให้มันลดลง แล้วมันเราจะได้มีความเสี่ยงมากขึ้นในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องก็ได้ยังไงก็ได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้คือทั้งหมดนะคะที่มันเป็นส่วน merge เพิ่มนะคะของการทำการ integrate management system หรือการทำระบบทุกระบบให้ควบรวมเข้าไว้ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเยอะมากเลยนะ ที่เราทำทีเดียวแล้วตุ้มได้ทุกระบบนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจไอ้ตัวพวกนี้เข้าใจคอนเซ็ปต์พวกนี้เพื่อนๆจะไม่เหนื่อยในการทำระบบจนเกินไปนะคะ ก็ฝากไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการ integrate management system นะคะ ว่าเรามีหนทางหรือมีวิธีวิธีการใดที่เราจะทำครั้งเดียวแล้วได้ทุกๆระบบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หากแม้ว่ามีความผิดพลาดประการใดดิบต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็อยากให้ตอนนี้สมบูรณ์แบบที่สุดแต่ว่าเนื้อหาทั้งหมดดิบก็พยายามที่จะรวบรวมหรือว่าสรุปตกตะกอนในความคิดของตัวเองมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หากมีผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ และเดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะสำหรับตอนนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ